เรอาเวล ที่สุดแห่งผลิตภัณฑ์การดูแลเบาหวาน ความดัน และไขมัน คว้ารางวัล The Viral Hits Asian Softpower Awards สองพันยี่สิบห้า ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานมอบรางวัลแห่งปีที่หลายคนรอคอย สำหรับเวทีแห่งความภาคภูมิใจ The Viral Hits Asian Softpower Awards สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นโดยสำนักข่าว The Viral Hits ภายใต้บริษัท Besties World Entertainment ซึ่งเป็นเวทีที่รวมพลังซอฟต์พาวเวอร์ไว้ในทุกมิติ โดยมีการยกย่องผู้ที่มีอิทธิพลในวงการต่างๆทั่วเอเชีย โดยผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพตัวช่วยดีๆในการดูแลเรื่องโรคเบาหวาน ความดัน และไขมันสูง แบรนด์ เรอาเวล ได้ถูกพิจารณาให้เข้ารับรางวัลในสาขาสินค้ายอดเยี่ยมแห่งเอเชีย ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละครสยามแฟนตาซี เอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนท์
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะครับ รัฐพงศ์สมกันทานะครับ วันนี้มากับแบรนด์ Rhea Well ครับผม วันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มารับรางวัลในวันนี้นะครับผม ครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ Rhea Well ของเรานะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มารับรางวัลในวันนี้ แล้วก็ อยากจะบอกนะครับว่า Rhea Well ของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่จะช่วยเข้าไปลดเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดนะครับของสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เรามีส่วนผสมจากต่างประเทศนะครับ รวมทั้ง หก ชนิดด้วยกันจากประเทศชั้นนำทั่วโลกนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวชูโรงของเราเลยก็คือตัว Selective Liba นะครับ ที่บอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะที่จะช่วยลดน้ำตาลได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากทานผลิตภัณฑ์ Rhea Well ของเรานะครับ ก็หลังจากผู้ที่ซื้อไปทานแล้วนะครับ ก็คือ อาการของเบาหวานนะครับดีขึ้นนะครับ หลังจากทานไปประมาณ สองถึงสาม กล่องนะครับ หรือ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ หลังจากทานไปไปตรวจค่าน้ำตาลที่โรงพยาบาลนะครับ ก็คือค่าน้ำตาลดีขึ้นนะฮะก็คือทางแพทย์ก็เริ่ม ชื่นชมนะครับว่าการควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นครับ ตอนนี้นะครับมีทางช่องทางออนไลน์นะครับ ทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง ช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
อืมวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมไหมคะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับในงานวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่
ติดตามรับชมข่าวอยู่ค่ะ
ที่ติดตามรับชมข่าวอยู่นะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องนะครับปกตินะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นวันนี้เท่านั้นนะครับก็คือเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษมากกว่านี้เลยก็คือซื้อ สอง แถม หนึ่ง นะครับรับ Rhea Well ไปถึง สาม กล่องเลยนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับ ตอนนี้ก็เราก็จะขยาย <coughs> ขยาย การตลาดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับรางวัลวันนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะไประดับระดับเอเชีย แล้วก็ระดับโลกเลยครับผม ก็สำหรับ ใครที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานแล้วก็ความดันนะครับ ให้พี่ๆไปติดตามช่องทางเพจนะครับ เรอา เวล นะครับ ก็ตามชื่อแบรนด์ของเราตรงนี้เลยนะครับผม